รวมรถมือ 2 JK สวัสดีค่ะ รถเก๋งราคาหลักหมื่นนะคะ ไม่อยากพลาดกดกระดิ่งแจ้งเตือนหน้าช่องไว้ค่ะ ว่างๆก็แวะมา comment ทักทายกันได้นะคะ รถยนต์คันนี้นะคะเป็นรถ Toyota Vios ปี 09 เกียร์ออโต้ ภาษี 69 ค่ะ เล่มมีครบนะคะ ยางปี 2024 ค่ะ ยางยังใหม่สภาพดีเอาไปใช้กันได้ยาวๆเลยค่ะ รถทรงสวยดูแลง่ายไม่จุกจิกนะคะ Toyota Vios ช่วงล่างดี แอร์เย็น สีสันรอบคัน 80% กระจกขึ้นลงไฟฟ้าค่ะ เบาะไม่ขาดนะคะ อาจจะมีริ้วรอยผ่านการใช้งานมาแล้วบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติของรถมือสอง แผงประตูไม่แตกไม่ร้าวค่ะ ราคา 95,000 บาท รถอยู่ลพบุรีนะคะ สนใจนัดดูรถตัวจริง ติดต่อนัดหมายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป อย่าลืมนัดล่วงหน้าและไปดูตัวรถกันด้วยนะคะ ก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์และความสบายใจของท่าน แอดมินไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ